รีวิวการขึ้นรถไฟความเร็วสูง ถ้าขึ้นเป็นแล้วก็ออกเที่ยวโลดเลย แล้วไปดูกันว่าจากซิ่งผิงกลับไปหนานหนิง แล้วไปเดินช้อปปิ้งในเมืองกันต่อ และที่สำคัญพาไปส่อง Walmart ว่ามีอะไรให้ซื้อกันบ้าง ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสามเท่าพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Good morning ซิ่งผิง เก็บภาพยามเช้าเมืองซิ่งผิงก่อนกลับ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ รถที่โรงแรมก็ไปส่งเราที่สถานีรถไฟหยางซั่ว แต่เนี่ยมันอยู่ที่เมืองซิ่งผิงนะสำหรับขั้นตอนในการเข้าสถานีรถไฟความเร็วสูงก็เหมือนเดิมก็คือ หนึ่ง คือตรวจ security ก่อน โดยการยื่นพาสปอร์ตที่เจ้าหน้าที่ เพราะว่าตั๋วรถไฟเนี่ยมันจะลิงก์กับเลขที่พาสปอร์ตเรา จากนั้นพอเราเข้าไปถึงปุ๊บ มันก็จะมีป้ายบอก gate ว่าต้องไป gate ไหน gate ไหน พอดีสถานีเนี่ยมันมีแค่ gate เดียว
รถเราออกแปดโมงห้าสิบเก้า เราก็กลัวตกรถเนาะที่ที่สามไอ้ที่ที่พักบอกว่า คุณไปกินข้าวก่อนเลยตอนเจ็ดโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวมาส่งแล้วก็รีบๆกินแปดโมงกว่านิดหน่อยแล้วก็ออกมา ตอนนี้ แปดโมงยี่สิบเอ็ดเราอยู่ที่สถานีแล้ว ซึ่งเกตก็ยังไม่ได้เปิด
ที่หน้า gate ก็จะมีป้ายบอกเลขขบวน เวลาให้ขึ้นรถที่ชานชาลาไหนอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าชานชาลาของรถไฟฟ้ามันไม่ได้เปิด ให้เราไปนั่งรอนะ มันจะให้เรานั่งที่รอที่นี่
ช่องที่มีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ก็คือช่องของชาวต่างชาติ เมื่อถึงเวลาเข้าชานชาลาได้แล้วก็ยื่นพาสปอร์ตไป แล้วก็เดินไปตามชานชาลาที่เราจะขึ้นนะจ๊ะ ชานชาลาจะมีป้ายแขวนซึ่งเป็นภาษาจีนแล้วก็ใช้แอปแปลภาษา โดยป้ายมันจะบอกว่าขบวนที่จะถึงเนี่ยนะมีทั้งหมดกี่ตู้ ผู้โดยสารก็จะได้รู้ว่าฉันจะขึ้นตู้ไหนเนี่ยไปยืนรอที่ถูกต้องจ้า
ดูก็คือว่าตู้เรามีกี่ขบวน เรารู้ว่ามีแปดตู้ก็เนี่ย อันนี้ถ้าเกิดมีถึงสิบหกก็อยู่ตู้ที่สามรถไฟมาแล้ว
บนรถไฟความเร็วสูง
ตอนนี้สองร้อยสองกิโลเมตร
ตอนนี้
ตอนนี้สองร้อยสี่สิบสามนะจ๊ะ วิวมันเราดูมันไม่มันไม่เร็วนะ แต่เคยเจอที่เรายืนรอ
ดูต้นไม้ ดูต้นไม้อะดูต้นไม้วิ่งเร็วฟู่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 
ขบวนนี้ไม่ได้เข้าไปส่งในเมืองหนานหนิงนะ เขาจะจอดที่หนานหนิงอีสต์ เมื่อถึงสถานีที่จะลงก็ยื่นพาสปอร์ตช่องที่มีเจ้าหน้าที่ จากนั้นก็ทำการสแกนแล้วก็ออกมาจากสถานีเพื่อจะขึ้นรถไฟใต้ดินเข้าไปเที่ยวในเมืองกันต่อได้เลยจ้า สามเท่าพาเที่ยวไปย่านช้อปปิ้งไปดูซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจ
ร้านนี้ขายเครื่องรางของขลังเฮ้ย กระจกแปดเหลี่ยมก็มี น้ำตรงน้ำเต้าเบ้อเร่อเลย original แน่ นี่ไงร้องเพลงนี่ไง อืม คนตุ้ม มอเตอร์ไซค์ตุ้ม เยอะมากมันต้องเล่นต้องมีเลนมอเตอร์ไซค์ดูดูสิ อืม อันนี้ไปปาร์คสัน หาทางเข้ายังไง ค่อยๆเลาะไป หาทางเข้า มอเตอร์ไซค์จอดแบบเต็มหน้าห้างเลยจ้า สองคนนั้นยังติดอยู่นู่นเลยนะจ๊ะเลนจักรยานมอเตอร์ไซค์จ้ะมาเป็นเพื่อนครับ <laughs> ดูซิว่าติดสองคนจะติดนานเท่าไหร่ จะเริ่มยัง จักรยานครับ จะเข้าไหนดี นี่ figure figure ก็มี ยี่ห้าหยวน ผลไม้ อันนี้ figure ก็เศร้าเสียง ซื้อควาย ซื้อควายของเล่นเด็กก็มีนะจ๊ะ
จะเดินไปถนนคนเดินต้องมาฝ่าด่าน
มอเตอร์ไซค์อ่ะจอดเป็นตึบบ้านเรามีแต่รถเข็นของข้างทางที่ขวางทางเดินอันนี้มอเตอร์ไซค์ครับขวางทางเดินของ คนต้องมาเดินอยู่ตรงทางถนนนะคะทุเรียนมีขายทุกที่เลยคนจีนชอบกินทุเรียนจริงๆขนุนก็มี ข้างถนนเหรอ ข้างถนนเตรียม ต้องข้ามถนนกับ จากกับมอเตอร์ไซค์นะ ไปไปไปมานี่มานี่ <laughs> มอเตอร์ไซค์ก็ข้าม แปลกไหม มอเตอร์ไซค์ and คนข้ามค่ะ เหลือสิบแปด minute คือจะไปจงซานลู่ปรากฏว่าตรงเนี่ย
ทางเข้า
ทางเข้าเนี่ยมันปิด พอมันปิดปุ๊บก็ต้องเดินอ้อมโรงแรมแล้วปรากฏว่าคนเดินน้อยก็เลยมีแต่ของกินด้วยเราอิ่มด้วย แมวอะมาช้อปปิ้งอันนี้ก็วอลมาร์ทนะจ๊ะนี่วอลมาร์ท เห็นไหมคนเพียบ วันนี้วันเสาร์จ้า อืม ตาบอดเหมือนบ้านเราเลย อ่าตัวนี้น่ารักตู้คีบนะจ๊ะ เสียใจด้วยนะจ๊ะเพราะ
นี่นี่นี่ข้างบนก็น่ารักเนาะ
เพราะว่าพวกเราคีบไม่เป็นนะจ๊ะไปดูข้างหน้าดีค่ะ ไปพาคุณไปดูวอลมาร์ทนะคะไม่ใช่ที่อเมริกานะจ๊ะที่เมืองจีนนี่แหละจ๊ะ ไปไปดูข้างในมีอะไร เอารถเข็นไปด้วย นี่ เครื่องสำอางเขาก็มี ขนมปังเขาก็มี ขนมปังอันนี้สิบหยวน น่าจะเป็นโรตีบอยนะ ลงทุเรียนนะจ๊ะยี่สิบยี่สิบหกหยวน น่าจะต่อครึ่งล้ม อันนี้ชีสเค้กเปล่าไม่รู้ห้าหกสิบหยวนแตงโม แตงโมสามสิบหยวนอันนี้ ครึ่งโลห้าจุดสี่เก้าหยวน วิธีการป้าหนิงบอกว่าดมหอมๆแล้วก็แล้วก็อร่อย ที่นี่ก็มีนะจ๊ะบะจ่าง นี่ อันนี้อะไรไม่รู้อะยาคูมั้ง มีเป็นตับ อันนี้ผลไม้แช่อิ่ม ปลาเห็ดเห็ดหูหนู แปะกล้วยนี่ไงเก๋ากี้ป้าเน่ง เจ็ดสิบห้าบาทเป็นอย่างนี้แพงกว่าอันนี้สามสิบ อันนี้หนัก ร้อยห้าสิบกรัม เจ็ดสิบห้าบาทเขาจำไม่ได้น่าจะถูกมั้ง
จำไม่ได้ว่ะ มันเออมันร้อยกว่าร้อยกว่าบาทอะที่
เออก็เอาไป เป็นพุทราร้อยหนึ่งถุงละร้อย กินไหมอ่ะ เอาป่ะ มีลูกใหญ่ด้วย <laughs> ลูกใหญ่ก็มี ลูกใหญ่ลูกเล็กดูเขาไม่รู้อันนี้สิบสี่เอง
ลูกใหญ่ที
อืมต่างไงวะก็มีขายนะจ๊ะ <laughs> ก็มา ว่าของจีนมาเจอถุงนี่ ปึ๊บ ของไทยนะจ๊ะก็มีนะ เป็ดเปิดเนี่ย เป็ดเปิดหมูแดงหมูกรอบเออ
อันนี้นี่นี่
เอออ่ะงั้นซื้อไปเยอะๆให้สุดๆเลย อ่ะจะเอาอะไร
กินอะไรอันนี้
ครึ่งโลสิบหกหยวน เชอรี่ สามสิบจุดเก้า มาคัดคัดสองแพ็คเหมือนตะขบห้าสิบบาทสตรอเบอรี่ อยากกินไหมนี่ที่เราเห็นลูกลูกอะไรไม่รู้สตรอเบอรี่ยี่สิบสามจุดแปดนะจ๊ะ อืม เรนจี้ เรนจี้ ลำไย มะเขือเทศ เน่งมะเขือเทศหกสิบบาท เองกินป่ะ อืม
คลิปนี้ชมรมรักการเที่ยวเองของสามเท่าพาเที่ยว คงจะนั่งรถไฟความเร็วสูงเป็นกันแล้วเนาะ แล้วก็เกิดใครจะไปวอลมาร์ทอ่ะ อย่าลืมเอาถุงไปใส่ของที่ซื้อด้วยนะ ไม่อย่างนั้นต้องจ่ายตังค์ซื้อถุงนะจ๊ะ ตอนหน้าจะพาไปกินของอร่อยๆ และของกินที่เราซื้อจากวอลมาร์ทว่าเป็นอย่างไร ติดตามต่อนะคะ